สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของ นะ โหมดของเหรียญกษาปณ์สองบาทอยู่นะที่ระลึกสองบาทอยู่นะเพื่อนๆอย่าเพิ่ง นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะ กำลังเข้มข้นขึ้นไปทุกขณะทุกขณะ นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นของหายากของที่มันไม่เคยเจอของที่ไม่เคยเห็น เห็นไหม เพราะอะไรเพราะเหรียญสองบาทเนี่ยที่ระลึกเนี่ยมันผลิตน้อยไงที่คุยกันเนี่ยน้อยมากนะน้อยกว่าทุกทุกวาระทุกเหรียญที่ระลึกเลยนะ เหรียญสองบาทเนี่ย หลักแสนน่ะ หลักแสนน่ะจำผมไว้เลยนะ สี่ห้าแสนสามแสนสองแสนบางทีหนึ่งแสนน่ะ ทำให้ราคามัน นะสมัยก่อนผมเห็นร้านใหญ่ขายห้าสิบกว่าบาทสามสิบบาทสี่สิบบาท แต่ต่อไปผมว่าก็ต้องแพงเพราะว่าอะไรปริมาณมันเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลง นะเมื่อมีความต้องการในการสะสมในการเก็บมากขึ้นมากขึ้นเพื่อนบางทีจะหาไม่ได้เลยล่ะผมจะบอกให้ หาไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่า นะ ของพวกนี้มันเป็นของหายากมันเป็นของสะสม ตราบใดถ้าเมื่อไหร่มีความต้องการสูงอ่ะ นะที่ผมบอก demand supply ของความนะของตลาดเนี่ย เพื่อนเก็บวันนี้ รับรองครับ มันมีราคาแน่ในอนาคตเนี่ย ที่ผมบอกถ้าเมื่อไหร่เก็บเป็นชุดเก็บให้มันครบสี่สิบกว่าวาระเนี่ยให้ครบเลยเรียงลำดับไปเลยตั้งแต่วาระที่หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆ จนครบอ่ะ แล้วเก็บเป็นอัลบั้มอัลบั้มอัลบั้มโอ้โหเพื่อนนั่นแหละคือการเก็บสะสม เพื่อนจะทำมาเป็น ในเรื่องของการค้าขายก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเก็บเป็นเหรียญเหรียญอย่างเงี้ยอย่างเดียวเหรียญเดียวสองเหรียญอย่างเงี้ยไม่ดีหรอกนะไม่แนะนำ เพราะอะไรเพราะว่ามัน มันยังไม่ได้ส่งคุณไม่ได้คุณค่าหรือว่าไปได้การตลาดไม่ครบแต่ ถามว่าถ้าเมื่อไหร่เรามีกำลังความสามารถ นะ เท่านั้นเราก็เก็บได้เหรียญเดียวสองเหรียญมีกี่เหรียญก็เก็บไปเถอะ ขอให้เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าขอให้เป็นเหรียญที่ อยู่ในยุคที่พระองค์ท่าน นะครับ ปกครอง เป็นยุคที่พระองค์ท่าน ครองสิริราชสมบัติอยู่ นะ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆผมว่าในพื้นที่ตลาดน่ะนะทั่วๆไปบางทีตลาดสดหรือตลาดพระเครื่องเนี่ยก็มีคนเอามาขายนะมีคนเอามาวาง นะครับ ถ้ากำลังเราพอได้นะมีกำลังซื้อพอได้เราก็ซื้อไป เก็บไปทีละเหรียญสองเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญ นะวันๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรียงลำดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือนักสะสมนะ เก็บไปทีละเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญวันนี้ไปเจอตรงโน้นไปเจอตรงนี้เก็บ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 เข้ามา อ่ามาเรียงกันวาระไหนซ้ำกันเอาออกวาระไหนแล้วก็หาในช่อง YouTube บ้างใน Facebook บ้าง รับรองว่าเพื่อนได้ครบ นะครับรับรองว่าได้ครบแน่ๆ นะ โอเคเพื่อนๆมาดูกัน เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญวาระที่โอ้โหนี่ผมก็ว่าสวยนะ เพราะอะไรที่คุยคุยกันนะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน นะ รัชกาลที่ห้า นะครับ กับรัชกาลที่เก้าเห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่เห็นไหม รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่ห้า ผมหาแสงแป๊บหนึ่งเพื่อนเห็นไหม ไม่ค่อยชัดเลย นะครับข้างหลังก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออไม่ชัดเลยแสง นะเพื่อดูจะมัวมัวหน่อย นะครับ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว บางทีแสงเนี่ยมันก็มีส่วนส่วนสำคัญเหมือนกันนะเพื่อนนะ กับพวกนี้ อ่าอ่า จ้ามากไปก็มองไม่เห็นเห็นไหมครับ อ่าโอเคละนะเพื่อนๆเห็นไหม พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน สองพระองค์นะครับรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้า นะ อ่า ข้างหลังก็จะเป็น นะครับนะในวาระของ นะครับวาระของ นะอ่าวาระเห็นไหมสองบาทวาระ หนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชนะครับเนี่ยตาสัญลักษณ์เห็นไหมหนึ่งร้อยปีไหมครับโรงพยาบาลศิริราชนะ จำให้ได้นะเพื่อนๆนะนะครับ เห็นไหมเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านสองพระองค์ เนี่ยครับสิ่งที่เราต้องควรที่จะ ฮะถ้ามีอ่ะถ้าเราเจอเราต้องเก็บ นะครับต้องเก็บ เพราะอะไรเพราะว่าพวกนี้มันจะหายากแหละมันไม่ได้มีเห็นให้บ่อยๆแล้ว นะโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนรู้จักก็ประมาณนี้นะสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า